อย่าพร่ำ โอ้วันดี ผมจะแต่งงานกับยายไม่ได้หรอกครับคุณยาย
แต่ฟ้าชายคือเนื้อคู่ของน้องจริงๆ
เอาไงดีพี่หนูนุ้ย
ปานนี้จะกับฟ้าชายจนไป ปานนี้ผมจัดการเอง
ฝากด้วยนะพี่หนูนุ้ย
ครับ
ยายครับ ผมจะแต่งงานกับคุณยายไม่ได้หรอกครับนะ ถ้ายายต้องการแค่แหวนเงินทอง ก็ขอให้ยายตามผมเข้าสู่นครนะครับ แต่ผมจะแต่งงานกับคุณยายไม่ได้ ผมลาคุณยายก่อนนะครับ ผมจะหอมแก้มคุณยายหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการแสดงความรักที่หลานมีต่อย่าต่อยายนะครับ
แหม ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ทำเขาขนลุกไปทั้งตัวเลย
ตีคนแก่ตายติดรางมาดิ แล้วพรือไม่ติด
ตีกับไม้ปุก
ตีไม้ปุกไม่ติดพรือ
กว่าตีกับไม้คราวแก่แล้วนะไม่พรือจริงนะ พี่หนูนุ้ย ไม่หนูนุ้ย นั่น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 นุ้ย
สวย
ฟ้าชายคือเนื้อคู่ของน้องจริงๆ นะจ๊ะพี่หนูนุ้ย
เฮ้ย ยายเอ้ย คนเราเฒ่าแล้ว แก่แล้ว ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก แลหลาน นี่อะไรมาบ้าเด็ก คนเราเฒ่าแล้วแก่แล้ว ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก แลหลาน นี่อะไรมาบ้าเด็ก ด้านกันเลยเดียว ได้แล้วเดียว ผมกราบขอบพระคุณคุณยายแล้วครับ ที่ยายมาช่วยเหลือพวกผมให้ปลดปล่อยจากนางยักษ์ในครั้งนี้ แต่ยายจะแต่งงานกับฟ้าชายไม่ได้ครับ ยายกลับเถอะครับนะ
ไอ้เท่งมานั่งหรือวังคุณก็ คนเรายายเฒ่าแล้ว แก่แล้ว ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก แลหลาน นี่อะไรมาบ้าเด็ก ด้านกระนองเราดิ
ยายกลับเถอะครับนะ ยายจะตามฟ้าชายไปไม่ได้ ตอนนี้ลูกหลานกำลังรอคอยคุณยายอยู่ ยายกลับบ้านนะยายนะ เอ็นดูผม
ไอ้เท่งมานั่งหรือวังคุณก็ คนเรายายเฒ่าแล้ว แก่แล้ว ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก แลหลาน นี่อะไรมาบ้าเด็ก ด้านกัน แม่มได้ที่ล็อกหัวกว่าแล้วมันนึกโกรธ เอาละทีเดียว
ยายครับ ยายกลับเถอะครับนะ ผมไม่ลืมบุญคุณแล้วที่ยายมาช่วยเหลือปลดปล่อยจากนางยักษ์ครั้งนี้ แต่ยายจะแต่งงานกับฟ้าชายไม่ได้
ไอ้เท่งมานั่งเร็วๆ วังคุณก็ คนเรายาย เฒ่าแล้ว แก่แล้ว ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก แลหลาน นี่อะไรมาเด็ก ด้านกัน เอาละเดี๋ยว
ยาย
ไอ้เท่งมานั่งเดี๋ยวว่ากู
ไม่ทำไหนแรงกู
คนเรายาย เฒ่าแล้ว แก่แล้ว
ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก แลหลาน
ไอ้ใครที่ได้ทำเฒ่าขึ้นมาหลายจริง
แล้วบ่มึงด่าตั้งแต่นั้น นี่มึงด่าจนโบหน้าโรงจำได้หมดแล้ว มึงด่าได้กี่จริง
ก็กูอยากด่ากูปล่อยเรื่อง
จัดปี้คลัน ยายครับ ยายอย่าตามฟ้าชายครับนะ ยายเอ็นดูผมยายครับ ยายเออ ยายจะแต่งงานกับฟ้าชายไม่ได้ดอก คนเรายายเออ เฒ่าแล้ว แก่แล้ว ควรที่จะหิ้วชั้นไปวัด แลลูก
แลหลาน
อ๋อ ยังข้องใจอยู่เลย